Product เซเบาโพลิเติร์มมี 3 ชนิดด้วยกัน 1. เซเบาโพลิเติร์มอีเนอร์จีมีขนาดเม็ดโฟม 1-4 มิลลิเมตร 2. เซเบาโพลิเติร์มเอนไวรอนเมนต์มีขนาดเม็ดโฟม 3-5 มิลลิเมตร 3. เซเบาโพลิเติร์มรีไซเคิล ลักษณะการใช้งาน เซเบาโพลิเติร์ม 1. งานปรับระดับพื้น 2. งานหลังคา 3. งานผนัง 4. งานลดน้ำหนักของคอนกรีตต่างๆ คุณสมบัติของเซเบาโพลิเติร์ม 1. มีน้ำหนักเบา 2. มีความเป็นฉนวนประหยัดการใช้พลังงาน 3. ช่วยลดน้ำหนักของโครงสร้างเดิม 4. ทำงานง่ายสะดวกรวดเร็วขนย้ายสะดวก เครื่องผสม เซเบาโพลิเติร์ม โพลิเติร์ม machine สำหรับผสมและยิง ความจุถังผสม 1,000 ลิตร ISO machine สำหรับผสมและยิง ความจุถังผสม 260 ลิตร โพลิเติร์มปั๊มยิงส่วนผสม ความจุถังผสม 200 ลิตร ขั้นตอนในการผสม เซเบาโพลิเติร์ม น้ำ 175 ลิตร เติมเซเบาโพลิเติร์มผสมให้เข้ากับน้ำ 5-10 นาที จากนั้นเติมปูนซีเมนต์ผสมให้เข้ากับน้ำ 5-10 นาที เสร็จขั้นตอนการผสม สนใจติดต่อ บริษัทซีเบาอุตสาหกรรมจำกัดสาขาสมุทรปราการ โทร 02-338-1155-7 หรือ 02-708-5753-4 บริษัทซีเบาอุตสาหกรรมจำกัดสาขาสมุทรสาครโทร 034-119-813-4